นี่ทุกคนโอ้แก๊งสองสองทีนะครับอันนี้ก็มาเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปชมว่าข้างในมีรถเยอะขนาดไหนครับที่มางานทริปสองล้อนะครับเป็นงานสายบุญครับทุกคนอันนี้ก็เริ่ม มาเกือบหมดแล้วทุกคน นี่พาชมบรรยากาศข้างในว่า เป็นยังไงนะทุกคน
สีส้มแป๊ดเลยคันนี้แม่งถูกใจผมเหลือเกิน
นี่ก็จะเป็นพวกเอ็กซ์แม็กนะครับแล้วก็ส่วนกลางจะเป็นพวกแม็กฟอร์ซ่าอยู่เรื่องนี้ครับทุกคน มีบรรยากาศมีสาวสาวก็มีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm
มาลงตรงนี้เลย
ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นส่วนตรงนู้นก็จะเป็นแบบว่าบริจาคของให้เด็กนะครับตรงนู้นก็จะมี
นะ
หลายอย่างคนที่บริจาคตรงนู้นนะครับ ฝนเริ่มมาทุกคนนี่ก็จะเป็นโซนที่จอดรถนะครับ
เพื่อนๆนะที่มีของมานะครับ
นี่ก็จะเป็นโซนที่แบบว่า
เอามาแล้วชอบ
อาหารนะครับข้าว
ได้เลยเพื่อนๆมีที่จอดนะ
พวกข้าวพวกอาหารตรงนี้จะเป็นตรงนี้นะครับทุกคนก็คนที่มาก็แบบเหมือนแบบมาเลี้ยงข้าวอะไรแบบนี้ทุกคน
เอาของมานี่มาจอดด้านหน้าได้เลยนะ
ช่วยๆกันนะครับบริจาคให้เด็ก ขอน้ำแก้วหนึ่งครับ ก็จะเป็นน้ำที่เขาบริจาคเป็นน้ำส้มนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าว
ต้องผ่าน ผ่านกับเพื่อนผมก่อนนะโดยการเป่ายิงฉุบนะครับถ้าคุณครูเป่ายิงฉุบชนะ นะเดี๋ยวผมจะได้แจกตังค์กับน้องๆนะแต่ถ้าคุณครูแพ้ คุณครูจะโดนแป้ง อ่า คุณครูรับได้ไหม เราทำเพื่อเด็กเราทำแน่เราทำเพื่อเด็กยังไงเราก็ทำได้
ได้
เออมันต้องอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมแป้งก่อน อ้าวพร้อมยัง พร้อมยัง เอาให้ชนะเลย อ้าวมา ยันยิงยาวเอามาพร้อมยังยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบยิงชุบอ่า รอดไปรอดไปไม่เป็นไรเราไม่โดนเราพวกกันเราพวกกันไม่ต้องโดน อ้าว อ่าผอผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเกมนี้เราจะเล่นต่อเลยนะอ่าเรียนเชิญผอนั่งก่อน นะ มาหน้าออกไปข้างนอกหน้าออกไปข้างนอกเดี๋ยวนะแป๊บนึง ตังหย่อนใส่นี่นะเอ้ามา เนี่ย ทีมซูเปอร์ครับ หนึ่งร้อยบาท ไม่เอาแล้ว บางอนอะไรแหม่ หนึ่งร้อยบาท ต้องสองร้อยนะเราเออสองร้อยนับหนึ่ง ไหนสามร้อย ไหนวะ เฮ้ยใครประมูลสามร้อยเย็นมีตบเว้ย สองร้อยนับสองอ้าวสามร้อยเอาชูมือเพื่อ <laughs> อ้าวสามร้อยนับสามมา ก็เขาขู่ขนาดนั้นใครสามร้อยอยากจะตบไปเลย หย่อนในกล่องเลยครับ โหดว่ะ ไอ้แถวนี้เถื่อนว่ะ อ้าวดีมอะไรวะ อ้าวดีมซูเปอร์คัพเว้ย เบาะสวยๆทรงเชงเว้ยหนึ่งร้อยบาทไปแล้ว เอาก็ต้องสองร้อยนะ อ้าวสองร้อยนับหนึ่ง สองร้อยนับหนึ่ง สองร้อยนับสอง สองร้อยนับสอง สองร้อยนับ สองร้อยพอ ไอ้ที่แถวนี้เถื่อนว่ะ แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะอ้าวล้ออะไรเนี่ย ล้อซุปเปอร์แดกสีน้ำเงินเว้ย หนึ่งจุดสองศูนย์สิบเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ สีน้ำเงินอ้าวหนึ่งร้อยแล้ว ไหนมานี่หน่อยดิ เจ๊มานี่มานี่มานี่ดิ เจ๊ผมเป็นห่วงเจ๊นะ เป็นห่วง อ้าวหนึ่งร้อยบาทเอ้าสองร้อย โหซื้อใหม่เป็นพันเพื่อนเลย เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อย เป็นพันนะหกร้อยนับหนึ่ง หกร้อยนับหนึ่งฮะ หกร้อยนับสอง ไหน ได้วงเดียว หกร้อยนับสอง หกร้อยนับสาม ไหนอ่ะอ๋อเจ็ด เจ็ดร้อยนับหนึ่ง แปดร้อย แปดร้อยนับหนึ่ง แปดร้อยนับสอง เก้าร้อย เอาเว้ย หนึ่งไหนวะ หนึ่งพัน หนึ่งพันนับหนึ่ง ฮะ หนึ่งพันนับสอง เอาว่าไงครับว่าไงว่าไงว่าไงหนึ่งพันนับสอง หนึ่งพันนับสามมา อ่ะขอเสื้อตัวหนึ่งเฮ้ย ทิป แถมเสื้อตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแถวนี้เถื่อนยิ่งหายเลยแม่ง ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ ประธานทำไมแถวนี้เถื่อนจัง เถื่อนแน่ เอาถ่ายรูปมา
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่นะครับทุกคนก็ได้ถ่ายรูปแล้วครับการบริจาค นี้ก็ได้บริจาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็จะได้เดินทางกันกลับแล้วครับ